สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆชาว TikTok นะครับผมที่ติดตามสายลั่นเมืองสกลนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม BIGสายลั่นเมืองสกลนะครับผมก็อยู่ที่ด้านหน้าบิ๊กซีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานของผมเองนะครับผมก็เอาเงินมาเข้าธนาคารนะครับ ก็มาเจอกับ หนึ่ง สายลั่นนะครับผม เนาะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับผม นี่ครับผม นี่คือเจ้า RC100 สีแดงนะครับผม สวยงามเลยทีเดียวครับ นี่ครับผม แต่ยังไม่ได้ลงไปดูใกล้ๆนะครับ ก็ ถ้าใครอยาก ชมคันนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับผม ให้เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับผมจะได้ไปติดตามคนนี้นะครับผมเจ้าของรถคันนี้นะครับผม แล้วก็ จะได้พูดคุยกันนะครับกับเจ้าตัวรั่น RC สายลั่นเมืองสกลนะครับเจอเป็นคันที่2ครับตามจริงผมเห็นหลักๆเลยนะครับตอนนี้ที่เห็นปั้น RC อยู่ในเมืองสกลนะครับผมมีอยู่4คันนะครับผม เท่าที่ผมเห็นนะ4คันครับผม ก็คันนี้เห็นประจำครับแต่ก็ยังไม่ได้ไปติดตามตัวเจ้าของรถนะครับ จำได้ว่าเจ้าของรถคันนี้ยังเรียนอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวรอมีเวลาว่างครับผมก็จะมาติดตาม ตัวเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมารีวิวเจ้าคันนี้ให้ดูครับ RC100 สีแดงครับสวยงามเลยทีเดียวผมก็ สเต็ปก็ดูแล้วก็ครบชุดครับผม อาร์มยืดดิดหน้านะครับผม ดิดหน้า เบาะนุ่มนั่งสบายครับ สีก็สดใส สีนี่น่า จะทำใหม่ผมไม่แน่ใจครับแต่ดูจากสีแล้วน่าจะเป็นสีเดิมที่เคยติดรถมานะครับ ก็สีสันสดใสสวยงาม งามตามท้องเรื่องครับผมก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นแนวทาง ให้หลายๆคนนะครับผมแล้วก็ให้เป็นกำลังใจของผมเองนะครับที่จะได้ทำคลิปต่อไป แล้วผมก็จะติดตามอีก2คันแต่ยังตามตัวไม่เจอนะครับผมก็วันนี้ ขอลาไปก่อนแค่นี้ครับผมเดี๋ยวจะ ตามมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผม